การตัดแต่งกิ่งทำสาวให้กับมะนาวแป้นพิจิตรหนึ่งที่ปลูก ในวงบ่อครับผม พี่น้องตัดประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจากนี้ก็สิบำรุง โดยการให้ปุ๋ยสูตรเสมอ 16 ผสม 4600 หรือว่าปุ๋ยยูเรียนะครับ เพื่อที่เร่ง การออก แตกยอดใหม่นะครับเร่งการแตกยอดใหม่นะครับ การตัดแต่งกิ่งทำสาวแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการแตก ยอดออกมานะครับที่แตกออกมาตามตาสินะครับ นี่ครับอันนี้คือตาของ บักนาวนะครับของกิ่ง เดี๋ยวผมที่มาอัปเดต <coughs> หลังจาก ที่มีการใส่ปุ๋ยใส่ เร่งปุ๋ยแล้วแล้วก็ช่วงที่แตกยอดนะครับ ผมสิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะพี่น้อง แต่อันนี้มันถ่ายเบิ่งคือว่าการตัดแต่งกิ่งทำสาวก็คือตัดให้โล่งให้เหลือเฉพาะ ตอหรือเหลือเฉพาะกิ่งเพื่อให้แตก ยอดออกมาใหม่นะครับ บ่ต้องย้านตายนะครับบ่ต้องย้านบักนาวตาย <coughs> บางคนบอกว่าตัดขนาดนี้บ่ย้านมันตายเลยบ่ตายครับ เห็นแบบนี้มาตลอดทุกปีครับผม <coughs> จังไดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ